ตำนานประเพณีแห่นาค นาคไม่ใช่คำในภาษาพื้นเมืองของภูมิภาคอุษาคเนย์ แต่เป็นคำต่างประเทศ เป็นภาษาตระกูลอินโดยุโรป หมายถึงคนเปลือย คนป่า คนดอย คนดง เป็นพวกล้าหลัง คำนี้ติดมากับพวกพราหมณ์จากอินเดียโบราณ ใช้เรียกคนพื้นเมืองทั้งหมดของอุษาคเนย์ที่ล้าหลังทางเทคโนโลยี คนพื้นเมืองพวกนี้ยังไม่รู้จักศาสนาพุทธ พราหมณ์ ฮินดู แต่ก็มีศาสนาของตัวเอง เป็นศาสนาพื้นเมือง เรียกรวมๆว่าศาสนาผี เพราะนับถือผีพื้นเมืองของแต่ละเผ่า และอำนาจเหนือธรรมชาติ ผีพื้นเมืองมีหลายระดับ เริ่มแต่ระดับเล็กๆ คือผีเรือน แล้วขยายเป็นผีของหมู่บ้าน เรียกผีบ้าน จนถึงผีของเผ่าพันธุ์ เช่น ผีฟ้าหรือผีแถน แล้วภายหลังเรียกรวมๆว่า ผีฟ้าพญาแถน แต่บางเผ่าพันธุ์นับถือผีเจือง นอกจากนั้นยังนับถืองูกับจระเข้ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่กับน้ำ ยกย่องเป็นพวกบันดาลให้เกิดน้ำท่า และเป็นผู้มีฤทธิ์ขุดคุ้ยควักแผ่นดินเป็นแม่น้ำลำคลอง หนองบึงต่างๆ เป็นเหตุให้ทำไร่ทำนาทำมาหากินได้อิ่มหนำทั้งปี คนไทยกลุ่มต่างๆ ที่มีหลักแหล่งอยู่ทั้งในและนอกดินแดนประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ล้วนมีความเชื่อเหมือนกันมาช้านานแล้วว่า คนเรามีส่วนประกอบสำคัญอยู่สองส่วนคือ ส่วนที่เป็นตัวกับส่วนที่ไม่เป็นตัวตน ส่วนที่เป็นตัวตนได้แก่ร่างกาย และส่วนที่ไม่เป็นตัวตนได้แก่ขวัญ มีเพียงส่วนเดียว แต่ฝังกระจายอยู่ทั่วทุกแห่ง หรือทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่เกิดมา เช่น ขวัญหัว ขวัญตา ขวัญมือ ขวัญแขน ขวัญขา และมีความสำคัญมากเท่าๆกับส่วนที่เป็นตัวตน หรือร่างกาย มีความเชื่อรวมกันอีกว่า ถ้าขวัญอยู่คู่กับร่างกาย เจ้าของขวัญจะมีความสุขสบาย แต่ถ้าขวัญออกจากร่างกายไป เจ้าของขวัญจะไม่เป็นปกติ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงตาย คนไทยมีพิธีกรรมเกี่ยวกับขวัญ เรียกว่าทำขวัญ หรือสู่ขวัญ หรือเรียกขวัญในทุกช่วงสำคัญของชีวิต ตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายก่อนตาย เพื่อให้ผู้รับคำขวัญพ้นจากความวิตกกังวล หวาดกลัว หรือตกใจต่อเหตุการณ์ ตำนานพงศาวดารลังกาบันทึกว่า มีพระสงฆ์สองรูปเดินทางมาที่ดินแดนสุวรรณภูมิ และประดิษฐานพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ด้วยเหตุที่คนพื้นเมืองยังล้าหลัง ทำให้พระกับพราหมณ์ชมพูทวีป เรียกคนพื้นเมืองของสุวรรณภูมิว่านาค ล้วนเป็นพวกนับถือศาสนาผีมาแต่ดั้งเดิม การเผยแพร่ศาสนาครั้งแรกๆ จึงไม่ราบรื่น มีการปะทะและขัดแย้งกันทางระบบความเชื่ออยู่นาน เมื่อแรกพระสงฆ์จากชมพูทวีปในราชสำนักของพระเจ้าอโศก ยังไม่ได้สอนพุทธศาสนาต่อคนพื้นเมืองทั่วไป แต่สอนเฉพาะกลุ่มหัวหน้าเผ่าพันธุ์ เมื่อหัวหน้าเผ่าพันธุ์ยอมรับนับถือแล้วถึงแผ่ขยายไปสู่คนทั่วไป ก่อให้เกิดการปะทะกันระหว่างพุทธกับผี พุทธกับผีมีอยู่ในตำนานและนิทาน ก็คือตำนานพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เล่าว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงดินแดนอีสาน ก็พบบรรดานาคที่มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมพื้นที่อยู่ บรรดานาคไม่ยอมอ่อนน้อมนมัสการ แถมยังกระทำอาการอวดอภินิหารข่มขู่ ทำให้พระพุทธเจ้าต้องทรงแสดงปาฏิหาริย์ปราบบรรดานาค จนที่สุดนาคทั้งหลายก็ยอมเข้าหาพระศาสดา มีศรัทธาต่อพุทธศาสนา และทูลขอรอยพระพุทธบาทไว้สักการะบูชา นิทานเช่นนี้มีทั่วไปหมดทั้งภูมิภาค ตั้งแต่พม่า มอญ ไทย ลาว เขมร จนถึงเวียดนาม ในการบวชเป็นภิกษุของพุทธศาสนา มีการห้ามมิให้พวกนาคบวช เล่าว่านาคนั้นคือพญางูใหญ่ หรือพญานาค และเคยปลอมตัวเข้ามาบวชด้วย ภายหลังถูกจับได้ จึงถูกขับให้ลาสิกขา พญานาคจึงขอร้องต่อพระพุทธเจ้าว่า ต่อไปภายหน้า แม้ว่านาคจะบวชไม่ได้ ก็ขอให้ผู้ที่กำลังเตรียมตัวเพื่อจะบวชนั้น มีชื่อเรียกว่า นาค ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของประเพณี เรียกว่าทำขวัญนาค ขานนาค บวชนาค มาจนทุกวันนี้ จากการนี้จึงได้มีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่จะมาบวชนั้นมิใช่พญานาค หากแต่เป็นคนแน่นอน พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติไม่ให้สัตว์เดรัจฉาน ไม่ว่าจะเป็นนาค ครุฑ หรือสัตว์อื่นๆบวชอีกเป็นอันขาด และก่อนที่จะอุปัชฌาย์จะอุปสมบทให้แก่ผู้ขอบวชจะต้องถามอัตรายิกธรรม หรือข้อขัดข้องที่จะทำให้ผู้บวชนั้นเป็นพระภิกษุไม่ได้ รวม8ข้อเสียก่อน ในจำนวน8ข้อนั้นมีข้อหนึ่งถามว่าท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่า และจึงเรียกการบวชนี้ว่าบวชนาค ในการบวชจึงมีระเบียบว่าพระคู่สวดสององค์จะต้องพาผู้บวชออกไปสอบสวนนอกประตูพระอุโบสถ ในคำสอบสวนนั้นมีคำถามหนึ่งถามว่า มนุสโสสิ แปลว่าเจ้าเป็นคนหรือเปล่า ฉะนั้นนาคจะบวชได้ก็ต้องอดทนกับความเจ็บปวด และประคองตัวให้มั่นบนแคร่ไม้ไผ่ที่ถูกเซิ้ง ถูกโยน และถูกหามแห่ไปรอบๆหมู่บ้าน ก่อนถึงกำหนดวันบวช ซึ่งตามประเพณีเริ่มต้นงานที่บุญเดือนหก ที่ได้บอกข้างต้น และจะมีพิธีตัดและโกนผมนาคกันก่อนตามพิธีบวชปกติ จากนั้นนาคทุกคนจะต้องพากันออกจากวัดไปกราบศาลปู่ตา ซึ่งเป็นศาลประจำหมู่บ้านกัน เมื่อเสร็จแล้วนาคทุกคนค่อยกลับวัดเพื่อทำพิธีสู่ขวัญนาคต่อไป ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ